สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี FC ช่อง YouTube นะครับ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนำนะครับ ออกจากที่พักมาแล้วพี่น้องนะครับกำลังจะเดินทางตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปอำเภอท่าบ่อนะครับบ้านโพนสานะครับบ้านโพนสาอำเภอท่าบ่อนอนนะครับก็จากขอนแก่นจากที่พักจากมองสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่บ้านโคกสีเมื่อคืนก็ประมาณ 200 โลนะครับ อาจจะบ่ถึงดีเนาะนะครับ ประมาณ190 กว่าโลถึง 200 โลนะครับกับเมื่อคืนกลับเข้าไปนอนประมาณตี 4นะครับ ประมาณตี 4พอดีอีหล่าบ่ได้ออกเตยล่าเนาะนะครับ ขึ้นฉาก 3 นะครับฮ้องเพลงแล้วก็เห็นรถพระเอกออกไปเนาะนะครับ ก็แสดงว่าเดินทางไปท่าบ่อไปหนองคายเลยนะครับ ผมก็เลยเข้าไปนอนนะครับ แล้วก็คิดว่าสิออกจากขอนแก่นประมาณจัก 5 โมงเช้านี่แหละนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านะครับ นอนตี 4 2 โมงพอดีนะครับ ก็ตื่นก็นอนบ่หลับพี่น้อง <laughs> สงสัยอยากไปเบิ่งบรรยากาศทั้งบ้านโพนสาทั้งท่าบ่อบ่เนาะนะครับ ก็เลยเห็นคลิปเก่าๆอัดที่อัดไว้เมื่อคืนนะครับ ก็เลยเอาคลิปลง 2-3 คลิปนะครับ แล้วก็อาบน้ำเดินทางตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปท่าบ่อต่อเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับ 4 โมงกว่าๆนะครับ อาบน้ำอาบท่าอยู่ที่พักแล้วนะครับ ก็ออกมานะครับ แต่ว่ารู้สึกหิวแม่เนาะนะ <laughs> จริงๆได้กาแฟแต่เช้าแล้วแก้วนึงนะครับรู้สึกหิวนะครับ ตอนอยู่ห้องพักนะครับ ในใจอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับข้าวเหนียวกับไก่ย่างข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะนะครับ กับไก่ย่างนะครับ แต่ว่าพอออกจากที่พักมานำทางนะครับ อยากกินผัดกะเพราแม่บัดตอนนี้ <laughs> โอ้โหคนเฮานี่มันอยากนำแนวอยากอีหลีเนาะ <laughs> ตอนอยู่ที่พักนะครับ บอกว่าคิดว่านะครับ อยากข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะนะครับ กับปิ้งไก่นะครับ แต่ว่าพอออกมาได้ข้าวหนึ่งนะครับ อยากกิน ผัดกะเพราเป็นกะเพราหมูชิ้นราดข้าวนะครับ แต่ว่าเดินทางมาได้ข้าวหนึ่งนะครับ ได้ประมาณจาก20 โลนี่แหละเนาะนะครับ จากขอนแก่นนะครับบ้านโคกจานบ่นี่นะครับ เห็นห้านอาหารเพิ่นแม่เนาะนะครับ เพิ่นก็มีอยู่ดอกไก่ย่างนะครับเดี๋ยวจะเอาเมนูให้เบิ่งนะครับ ใจจริงก็แวะสมากิน ข้าวผัดกะเพรานั่นแหละนะครับเพิ่นก็มีอยู่นะครับ ข้าวผัดกะเพราเพิ่นก็มีอยู่นี่นะครับ ข้าว นี่ข้าวอาหารจานเดียวเพิ่นก็มีอยู่นะครับนี่กะเพรากุ้งกะเพราหมูนะครับกะเพราไก่นะครับ เป็นห้านอาหารขนมจีนกู่ทองบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีก็เลยแวะนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ตั้งใจไว้เนาะนะครับ ว่าจะมากิน กะเพรา หมูชิ้นราดข้าวนะครับ พอมาเห็นแนวนี้ก็เลยเปลี่ยนใจอีกแล้วพี่น้องนะครับนี่ <laughs> ก็ปุ่นชุดละ100ผมก็สิกินเบิดว่าตอนนี้สิบ่ได้ห่อไปกินท่าบ่อหน้าบ่อเนาะนะครับ ชุดละ100นะครับ เบิ่งทีละเนาะนะครับ มาผู้เดียวนะครับคิดฮอดสาวน้ำยืนเด้นะครับนี่นะครับ คิดฮอดสาวน้ำยืนเด้เนาะนะครับได้กินข้าวปุ้นแนวนี้นะครับ นี่ กินผู้เดียวจักสิแซ่บบ่แซ่บดอกพี่น้อง นี่เบิ่งทีละ100นึงเด้นี่สงสัยผมจะได้ห่อไปกิน พุ่นละนะครับถ้าบ่อน้ำนะครับ ชุดละ100เต็มถ้วยถ้วยบางใหญ่นึงนะครับ น้ำยากะทินะครับ นี่นะครับ โอ้ก็เลยว่า คนเฮานี่มันอยากน้ำแนวอยากเนาะนะครับ แต่ว่าก่อนเดินทางก็เป็นธรรมดานะครับ กองทัพต้องเดินด้วยเท้านะครับ แต่ว่าเท้าจะมีแรงเดินท้องต้องอิ่มนะครับ แม่นบ่ล่ะ คันท้องอิ่มนี่นะครับเฮาก็มีแฮง พาเท้าเดินแน่นอนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมาลงมือนะครับ <laughs> ผู้เดียวก็ผู้เดียวละเนาะนะครับ มาเว้าเรื่องอย่างนี่มือกล้องเนาะนะครับ ก็สิมาเว้าเรื่องการปรับเปลี่ยนโชว์ของ อีหลานะครับ กับบอสโจนะครับ หลายคน เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนาะนะครับ10 กว่ามื้อนะครับ หลายคนผมเห็นในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าเวลาไปหน้างานก็จะเห็น คำเว้านะครับของ FC ที่เขามาเบิ่งอีหลานะครับ บอกว่ามาเบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วมันบ่อิ่มมันบ่จุใจนะครับ เพราะว่าตะกี้เนาะตะกี้อีหลาก็สิขึ้นมาก็ หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ แล้วก็สิเป็น นางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ แล้วก็ รัตนพรว่อนแฟนนะครับ แล้วก็จะมี แสงตะเวนจ้านะครับ แล้วก็มาตามด้วยเพลงปิดอีกเพลงหนึ่งนะครับ มันก็ห้าเพลงนะครับ ตะกี้นะครับ หลายคนบอกว่าบ่อิ่มนะครับ ตั้งใจมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งบ่จุใจนะครับ แล้วก็ผมเห็นในคอมเมนต์ของบอสนั่นละเนาะนะครับ ผมก็นำเบิ่งลาวคือกันนะครับ ก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ ก็จะคอมเมนต์ไปประมาณนี้นะครับ ว่าเป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือฮ้องน้อยแท้นะครับ เป็นหยังคือบ่จัดโชว์ให้มันเต็มๆกว่านี้ จั่งสิได้เบิ่งแบบอิ่มๆเนาะนะครับ ก็หลายงานผ่านมานะครับ ก็เฝ้าเบิ่งเฝ้าติดตามนะครับ ว่าบอสลาวสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่เนาะนะครับ ก็มาเห็นเมื่อคืนนี่แหละเนาะนะครับ เห็นเมื่อคืนนี่ถือว่าอิ่มแล้วก็จุใจแฮงนะครับ สำหรับโชว์ของอีหล่านะครับ จริงๆเมื่อคืนเนี่ย ผมถ่ายได้แค่ฮอยใจบั้งไฟแสนแม่นบ่นะครับ แล้วก็แบตผมเบิดนะครับ แบตผมเบิด ผมก็คิดว่าอีหล่าสิฮ้องเพลงฮอยใจนะครับ จริงๆก่อนหน้าฮอยใจก็จะเป็นแสงตะเวนจ้าเนาะ มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ เมื่อคืนอีหล่าขึ้นมากะหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ แล้วก็อีกสองเพลงเร็วก็คือนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ รัตนพรวอนแฟนนะครับ นี่คือชุดแรกนะครับ หลังจากนั้นบอสโจก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมากะมาก็คือมาช่วยคุย มาช่วยพูดนั่นแหละเนาะนะครับ แล้วอีหล่าก็ต่อด้วยแสงตะเวนจ้านะครับ ฮักลาที่ผาแต้มนั่นแหละเนาะนะครับ แล้วก็มาฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับ แบตผมเบิดพอดีนะครับ เกือบบ่จบเพลงนี้นะครับ ผมก็คิดว่า แต่ว่าในใจผมก็คิดว่า เออ จบเพลงนี้แล้วนะครับ อีหล่าก็สิลงช่วงโชว์นะครับ แต่ว่าบ่แม่นแหมพี่น้องนะครับ เมื่อคืนอีหล่าต่ออีกสามหรือสี่เพลงนี่แหละนะครับ สาม มันเป็นสี่เพลงบ่นะครับ เมื่อคืนนี้ แต่ว่าแบตเบิด ผมเดินออกมาเอารถไปเอาแบต เอา เขาเรียกหยัง ตัวชาร์จแบตนะ power bank นะครับ ผมกลับไปเอา power bank อยู่ที่พักนะครับ แต่ว่าเดินออกมานั่น จักสามหรือสี่เพลงนี่แหละ ตอนในใจผมคิดเมื่อคืนผมคือเสียดายแท้นะครับ แบตก็คือมาบ่เป็นใจแท้นั่นนะครับ อีกอย่างผมก็บ่รอบคอบเองละเนาะนะครับ เพราะว่าออกมาแล้วว่าสิเข้าไปเอา ก็บ่ได้เข้าไปเอา ออกมาแต่เว็นเด้ ออกมาแต่ 4 โมงแลง 3 โมงกว่า 4 โมงแลงนะครับ ก็บ่ได้เข้าไปที่พักอีกเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่ามาถ่ายบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีจักคราวกะสิเข้าไปเอาอุปกรณ์การทำคลิปมาเนาะนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ามันถ่ายคลิปแล้วนะครับ มันบ่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่ามีอ้ายนะครับ แต่ว่าคันเว้าถึงอีหล่าก็สิเป็นรุ่นพ่ออีหล่าพุ้นละ เพิ่นมาฝากเงินให้ คือผมเฮ็ดคลิปไปนั่นแหละนะครับ เพิ่นมาฝากเงินไว้ให้อีหล่า 1,000 นะครับ ผมก็เลยบ่ได้กลับไปเอาอุปกรณ์พวก power bank พวกขาไมค์กันสั่นอีกอันนึงนะครับ หรือจะเป็นสายชาร์จต่างๆ ซึ่งผมเอาไว้ที่ห้องพักนะครับ ผมก็เลยต้องรออีหล่านะครับ เพราะว่าคันสิเอาเงินให้อีหล่าก็ต้องเอาให้ช่วงมาถึงใหม่ๆเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันช่วงค่ำแล้วเข้าไปหลังเวทีมันก็จะลำบากนะครับ ก็เลยรอนะครับ รอแล้วก็เอาเงินให้อีหล่า ก็บอกเพิ่นไปนั่นแหละว่ามีพ่อลาวเอาเงินมาฝากไว้นะครับ ว่าลาวไปนำทวงค่าแรงที่ลาวไปเฮ็ดงานนั่น เขาติดเพิ่นไว้ 20,000 นะครับ 5-6 เดือนแล้วนะครับ เพิ่นก็เห็นอีหล่ามาแถวๆโคกสี เพิ่นก็เลยเว้าไปนะครับ เว้าไปก็คือลักษณะบอกอีหล่านั่นแหละ ให้พ่อได้ทวงเงินได้เด้อ คันพ่อทวงเงินได้นี่พ่อสิเอาไปอีหล่าจัก 1,000 อันมันก็เป็นเหตุบังเอิญเนาะ ลาวก็ไปทวงได้ก่อนหน้าอีหล่ามามื้อนึงนะครับ ลาวก็เอามาฝากอีหลี ฝากนี่ลาวก็มาเห็นผู้ใดลาวก็สิฝากเบิดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพอดีผมน่ะตั้งใจว่าสิออกไปเอาอุปกรณ์การถ่ายนะครับ มาเห็นลาวอยู่ปากทางใหญ่พอดีนะครับ ก็เลยบ่ได้กลับไปนะครับ นี่แหละเป็นเหตุที่มาของแบตเบิดนะครับ พอแบตเบิดแล้วก็ออกมาเลยผมนะครับ คือหนึ่งก็ต้องมาอัพคลิปนำ อยู่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ มาอัพคลิปนำนะครับ สองก็คือว่ามาเอาอุปกรณ์สิกลับไปถ่ายอีหล่าในช่วงขึ้นลำฉาก 3 อะนะครับ แต่ว่าระหว่างเดินทางมาผมเสียดายแฮงพี่น้องนะครับ อีหล่าฮ้องอีกชุดหนึ่งนะครับ สามหรือสี่เพลงนี่แหละนะครับ ก็มีน้ำตาย้อยโปกบอกเพลงหนึ่งนะครับ ที่จำได้ก็คือ ออกมาด้านหลังเวทีเสียงมันก็เลื่อนๆแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายนี่ อยู่บนรถนี่คิดว่าสิเป็นเยินเยอะเยินเยอะเนาะนะครับ เป็นเพลงสุดท้ายนะครับ เสียดายแฮงพี่น้องนะครับ ชุดหลังผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ชุดหลังผมบ่ได้ถ่าย แล้วก็ได้ยินก็มีแต่เพลงม่วนๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือที่เว้าสู่ฟังเนี่ยนะครับ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ ในทางที่เอาใจ FC หลายขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงที่สิให้พี่น้องเฮามีความสุขหลายขึ้นนะครับ ต้องยอมรับเด้พี่น้องนะครับ ว่าพี่น้องเฮานี่อายุ 40 50 70 80 เนี่ย ที่มาเนี่ย มาเบิ่งอีหล่า เบิ่งวงกันนำเบิ่งองค์กรกับแมนนะครับเบิ่งทั้งวงกับแมนนะครับแต่ว่าอายุ40 50ขึ้นเนี่ยเนาะนะครับ70 80 90ที่สัมภาษณ์มา อยากมาเบิ่งอีหลานะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้เบิ่ง5เพลงนะครับ เพิ่นบอกว่ามันบ่อิ่ม มันบ่จุใจนะครับ แต่ว่ามาเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนเนี่ย อ้ายต้องขอบคุณเจ้าหลายๆเลยเด้อบอสโจเด้อนะครับขอบคุณแทน FC สุขคนทุกช่องนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนนะครับอีหลาฮ้อง8เพลงเป็นอย่างต่ำนะครับเมื่อคืนนี้เนาะนะครับ ต้องขอบคุณบอสโจในการเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาใจ FC นะครับ นี่คือสิ่งดีที่บอสโจเล่าตามโซเชียลตลอดพี่น้องนะครับทุกช่องนะครับ ทุกช่องทางนำนะครับเราสิเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ในโซเชียลนะครับแล้วก็เอามาปรับปรุงนะครับเพื่อเอาใจแฟน FC นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงเที่ยวนี้นะครับ ในการโชว์ของอีลาอุ๋งอิ๋งว่าท่านพูดถึงโชว์อื่นนะครับโชว์อื่นเพิ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการปรับปรุงอยู่ตลอดฤดูกาลนั่นแหละนะครับพอบอสโจเราไปอยู่กับที่เด้นะครับเป็นคนที่พัฒนาแล้วก็คิดงานใหม่ๆอยู่เรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเลยนะครับ FC สาวน้อยนะครับ ต้องขอบคุณอีหลีขอบคุณอีกที่เด้อบอสโจเด้อ ขอบคุณแทน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกช่องนะครับ ที่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโชว์ของอีหลานะครับเพื่อให้ FC เฮาได้ เต็มอิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็อาจจะบ่เป็นมาตรฐานในพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่า8เพลง9เพลงตลอดนะครับลางเทื่อมือใด อีหลา บ่สำบาย บ่มีเสียงนะครับ ต้องเบิ่งนำเหตุการณ์นะครับ บ่สำบายบ่มีเสียงยังสิให้ขึ้นชุดใหญ่8-9เพลงคือเก่า มันก็บ่แม่นเด้นะครับ FC ก็ต้องเข้าใจนำในลางเทื่อเนาะนะครับ ในลางสถานการณ์นะครับ ลางเทื่ออีหลาบ่สำบายลางเทื่ออีหลาบ่มีเสียงนะครับก็ให้ตะแบงไปจนฮอด8เพลง9เพลง มันก็บ่แม่นผลดีนะครับเพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยคนมันค่อยโจมตีคนมันค่อยซ้ำเติมยามอีหลาพลาดมันก็หลายแม่นบ่ล่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เฮาเห็นตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เอาใจ FC นะครับจากคอมเมนต์จากความคิดเห็นต่างๆนะ ก็ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ต้องเอาใจ ช่วยบอสโจนะครับ เอาใจช่วยให้เรามี พลังมีกำลังมีความคิดดีๆนะครับที่จะสานงานพัฒนาองค์กรนะครับพัฒนาสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เฮาได้เบิ่งในแย่งให้เฮาได้มีความสุขนะครับให้เฮาได้ ม่วนหน้าเวทีแนวนี้ตลอดไปนะครับ ขอเวลากินนะครับ แล้วก็สิเดินทางต่อไปบ้านโพนสานะครับ ท่าบ่อ หนองคายนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ สำหรับกำลังใจที่ติดตามนะครับ ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook แฟนเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ พ้อกันคลิปใหม่คลิปนี้ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ สวัสดีครับ มีความสุขเนาะ เห็นเมื่อคืนเนี่ยเนาะนะครับ แต่ว่าผมพลาดนะครับ อุปกรณ์ผมบ่พร้อมนะครับ เมื่อคืน ผมพลาดแฮงอีหลี ต้องขอโทษ FC ทุกท่านหลาย ๆ นำนะครับ